สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าวันนี้เสนอตอนที่มีชื่อว่า หิรัญม้วนแผ่นดินนะครับ ก็อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านผู้เล่นที่มีชื่อว่า 357 357 แมกนัมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้ง 1,392 ครับตีก็1,400 นะครับ เป็นม้าโยงขวาครับสีขาว 357 นะครับ ไก่เก้าฟ้าครับก็มาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ จังหวะนี้เราก็ทิ่มเบี้ยขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหุบเรือนะครับ โบเบี้ยทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปนะครับ เพื่อจะโจมตีตำแหน่งม้านะครับทำให้ม้าของสีขาวเสียตำแหน่งนะครับ ไม่ให้เป็นม้าโยงขวาครับ ขยับเรือมาครับ นะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าท่าน 357 นะครับ อ้าวหลุดไปครับอ้าวกลับมาแล้วนะครับ หุบเรือมาแบบนี้ก็ตีเบี้ยคู่ริมขึ้นไปนะครับ กินมาแล้วก็กินกลับเข้าไปครับนะครับโดนทิ่มไล่เม็ดแล้วก็ถอยกลับมา เดี๋ยวเราจะแทงเบี้ยขึ้นไปนะครับ ในตำแหน่งของมอนยันหลักนะครับทำให้โคนของสีขาวหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นมาก็ต้องมาแลกกับเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้เลือกที่จะแทงเบี้ยริมมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันที่ 10 นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็อยู่ที่บ้านครับจึงตำแหน่งนี้เราก็ เสริมตัวหมากขึ้นไปนะครับ เสริมโคนเสริมความแข็งแกร่งทางด้านกลางกระดานขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ตีเบี้ยคู่ริมมาทางด้านปีกขวาหุบเรือครับ หุบเรือขึ้น หุบเรือมาแล้วเราจะระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ ท้าตีท้าต่อยกันเลยนะครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้จะเอาอย่างไรอ้าวกินมาครับก็เบี้ยริมกินขึ้นไปนะครับ เบี้ยตัวในนะครับ เบี้ยคู่ของสีขาวก็มีปัญหาแล้วนะครับ ต่อสู้กินเข้ามาครับ เราใช้เรือนะครับ ใช้เรือกินเอาเปรียบเชิงเบี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเบี้ยของสีขาวนะครับสองตัวเป็นเบี้ยแตกนะครับ เบี้ยแตกกัน ค่อนข้างที่จะห่างในอนาคตเราจะดันโคนขึ้นไปนะครับ เพื่อไป ลุมกินเบี้ยนะครับทางด้านปีกขวานะครับ แต่ตำแหน่งนี้เราระเบิดเบี้ยตรงกลางขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินขึ้นมาเราจะได้เบี้ยคู่นะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ เบี้ยคู่เซนเตอร์นะครับ เบี้ยคู่เทวดาไร้เทียมทานครับ หรือเบี้ยคู่สู้10ทิศนะครับ จังหวะนี้เราไหลโคนขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้กินเข้ามาเข้าทางนะครับ จังหวะนี้เราก็เอาเบี้ยกินเข้าไปครับ เบี้ยคู่ ตัวนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้จะทำลายได้นะครับ ก็ต้องโยนตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ เพื่อทำลายเบี้ยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรองอย่างมากนะครับ จังหวะต่อไประเบิดเบี้ยมาแล้วสีขาว ยกม้านะครับ ยกม้าหน้าขุนของเรา ดันโคนขึ้นไปครับ ดันโคนขึ้นไปลุมกินเบี้ยก่อนครับ ดึงจังหวะนะครับ ให้คู่ต่อสู้ต้องเอาเรือมาผูกแล้วเราก็ยกม้าขึ้นไปจับลุมกินอีกนะครับ ก็เป็นจังหวะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ามาจะมาผูกทันไหม ครับตำแหน่งนี้ ขึ้นขุนกับกิน ถ้าขึ้นขุนจะทำให้ช้าไปนะครับ ตำแหน่งนี้เรากินเข้าไปเลย โคนกินมาเรือกินไปแลกกันไปนะครับไปครับ แล้วเราก็มาวัดกันตรงกลางกระดานครับ ครับตัดตัวเก่งของสีขาวออกไปเอาม้าขึ้นไปป้องกันม้าของสีขาวมามาจริงๆครับมาต่อก็กินกันครับ ครับกินไปเลยนะครับ เรามีเบี้ยคู่สู้10ทิศสิอย่างนะครับ ไปครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินได้จังหวะทีเดินอีกหนึ่งทีปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับรุกนะครับ รุกนะครับแล้วก็เก็บขุนเรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้โยก เรือจะมารุกก่อขุนไม่ให้รุกครับ ขยับขุนขึ้นไป นะครับ จะมากินเบี้ยฝั่งซ้ายมือเราก็ไหลโคนนะฮะฉีกออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ เพื่อไปคุมพื้นที่นะครับ ใช้เม็ดมากันจะเสียเวลานะครับ โคนไปดีกว่านะครับโคนไปน่าจะเร็วกว่านะครับ วันนี้ก็ ยกโคนไหลขึ้นไปทางด้านปีกซ้ายครับนะครับ ก็จะไปผูกเบี้ยของจุดอ่อนของเรานะครับ ก็พยายามนะครับดูจุดอ่อนของคู่ต่อสู้แล้วก็ พยายามสังเกตจุดอ่อนของตัวเองแล้วก็ ถ้าป้องกันได้ก็ป้องกันนะครับ ตำแหน่งนี้ก็มาดูกันต่อครับว่าท่าน357จะทำยังไงต่อมาจับกินเบี้ยจริงๆครับเราก็ได้จังหวะนะครับไหลโคนขึ้นไป ยืนนะครับแล้วก็จับเบี้ยของสีขาวนะครับที่มีเม็ดผูกอยู่นะครับ เม็ดก็ขยับไปไหนไม่ได้นะครับเบี้ยขาดนะครับ ตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งก็ต้องตายนะครับถ้าตาย2ตัวนะครับ จังหวะนี้เราก็หาตำแหน่งให้กับเรือบ้างนะครับตอนนี้เรือเราไม่ได้ใช้งานกิน 2-1 ไม่ดีครับนะครับ ยังไม่อยากกินโคนเราเก่งครับนะครับแล้วก็เอาเรือออกไปทางด้านปีกซ้ายปีกขวานะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเรือตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง ขอไข่2นะครับกดม้าของสีขาวนะครับตำแหน่งนี้ที่ ตำแหน่ง การวางเรือที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะไปนะครับคู่ต่อสู้จะยังไงต่อครับ เอาเรือมากันครับเราเอาไงเดี๋ยว เอาไงต่อดีนะครับ ก็ ยกเรือขึ้นไปครับนะครับขอไข่4ครับ นะครับ ในอนาคตเราจะส่งเบี้ยขึ้นไปนะครับ เบี้ย ตรงกลางนะครับเพื่อเปิดทางนะครับให้เม็ดเราได้ใช้งานนะครับ เรือตำแหน่งนี้ก็กันนะครับกันคนของสีขาวไหลมานะครับมาไล่มานะครับคู่ต่อสู้เดินขุนเล่นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรทำแล้วเราก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไป คู่ต่อสู้จะเอาอย่างไงต่อในตำแหน่งนี้ครับเบี้ยคู่สู้10ทิศนะครับ เราจังหวะที่เราจะเปิดเบี้ยขึ้นไปเราก็ต้องหาตัวให้พร้อมนะครับ เพื่อให้เบี้ยของเรา เป็นเบี้ยคู่ตลอดเวลานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเรายกขึ้นไปเพื่อ ที่จะส่งเม็ด นะครับขึ้นมาก่อกวนนะครับ อนาคตเราก็สามารถดันเบี้ยขึ้นไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้เดินขุนอีกแล้วนะครับดันเม็ดเข้าไปนะครับ มาดูตัวหมากกันครับก็ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ ตัวหมากจำนวนตัวหมากแล้วของไก่เก้าฟ้ามีมากกว่านะครับ1ตัวนะครับแต่เป็นเบี้ยจุด center นะครับ จังหวะนี้เราได้นะครับได้กด ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับนำเรือไปวางนะครับที่ตำแหน่งขอไข่2อ่ะดันเม็ดเข้าไปก่อนครับ ไล่โคนครับ ไล่โคนหนีไปแล้วก็เอาเรือนะครับไปจับม้าครับ ไปจับม้าแล้วก็ไหลเม็ดไปกินม้านะครับ คู่ต่อสู้ต่อเรือถ้าเราต่อแลกเรือกันไปก็จะชนะกันได้ยากนะครับ ชนะกันได้ยากมากนะครับ จังหวะเมื่อกี้เราไม่ดันเบี้ยไล่โคนเพราะว่าโคนเขาจะกินเบี้ยเรา2-1นะครับ จังหวะนี้โดนลุกก็ติดเรือครับเป็น2ติดแล้วนะครับ หนีเรือเราไหลเม็ดไปหาม้านะครับ ม้าต้องแลกกับเม็ดของสีดำนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาอย่างไรจับม้ายังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับก็เอาขุนไปจับไล่เรือก่อน ใครกินเรือให้เรือไปไหนก็ได้ครับตรงนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับ ถอยไปแล้วครับไปครับ ดำเนินงานต่อครับเม็ดเข้าไปครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับดันเบี้ยเข้าไปครับนะครับเราได้ เป็นเบี้ยคู่ที่สวยงามจุด center อีกแล้วนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงโยนเม็ดมาต่อหรือเปล่าไม่ได้นะครับอ้าวโคนมาต่อแทนนะครับ จังหวะนี้ถ้าเราหงาย ก็จะเป็นแท่นเป็นเบี้ยขั้นบันไดนะครับ ไม่ดีครับดีที่สุด ก็มีโคนลุกนะครับ กับเบี้ยกินแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นโคนครับก็เอาเบี้ยกินเข้าไปเอาเรือมาลุกอีกทีนึงครับปักนะครับ ถอยเรือมาเอาขุนไปก่อนขุนไปปลูกเบี้ยก่อนกันขุนเข้าไหลนะครับ แล้วเราก็จะเอาเรือลุกนะครับให้ตกแถว7ไปเลยนะครับ มากดเราเหรอลุกไป1ดอกบอกเพื่อนกันครับ ลงไปครับลงไปอ้าวมาแบบนี้ก็เอาม้านะครับหิรัญม้วนแผ่นดินครับ ลุกเข้าไปขุนหนีไปไหนไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้ก็ จนอยู่กลางกระดานนะครับ จนสวยงามนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ หรือช่องทางอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ต้องการขอบคุณนะครับ การทำคลิปสนับสนุนการทำคลิปครับ ก็กดหัวใจนะครับทาง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ไก่เก้าฟ้าในการทำคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ แนะนำแต้มกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ